ผ่านท้องทุ่ง ป่ารกและลำธารเล็กๆที่เริ่มแห้งขอด เส้นทางสุดท้ายที่ต้องเดินเท้าเข้าไปยังวัดกลางป่านั้น ถูกต้นไม้ใหญ่บดบังจนแสงแดดแทบส่องไม่ถึง เมื่อไปถึงหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดกับวัดกลางป่า พวกเขาได้รับการต้อนรับด้วยความเงียบงัน ไม่มีใครพูดถึงวัดกลางป่าโดยตรง ชาวบ้านหลบตา ไม่ตอบคำถาม บางคนถึงกับปิดประตูบ้านทันทีที่เห็นกล้อง ทีมข่าวเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติแต่ก็ยังไม่ยอมถอย แทนตัดสินใจเข้าไปพูดคุยกับชายชราผู้หนึ่ง ที่นั่งอยู่ใต้ต้นโพหน้าวัดของหมู่บ้าน เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีซีดและหมวกมอบเก่า ผิวหนังแห้งแตกลอกจากการตากแดดมานานปี ชายชราหลับตาแน่นเมื่อได้ยินคำว่าวัดกลางป่า เขาพึมพำเบาๆว่าไม่ควรไป ไม่ควรรื้อฟื้น แต่อย่างไรเสียก็พูดบางอย่าง ที่ทำให้แทนกับเพื่อนร่วมทีมขนลุกตามกัน เขาบอกว่าพระรูปนั้นยังอยู่ ยังไม่ไปไหน อยู่เพื่อรอใครบางคนกลับมา ไม่ใช่เพื่อรับศรัทธา แต่เพื่อถามหาความยุติธรรมที่ไม่เคยได้รับ แล้วเขาก็ลุกขึ้นเดินหายไปโดยไม่